เพศนะคะก็ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมัน กฎหมายอาญาของเราค่ะร่างความผิดเกี่ยวกับเพศมาโดยอ้างอิงพื้นฐานมาจากการกระทำที่ชายกระทำกับหญิงก่อนนี่คือดั้งเดิม ค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยการข่มขืนอนาจารต่างๆค่ะมันก็ได้รวมถึงการเข้าทางทวารหนักแล้วก็รวมถึงการกระทำต่อ ผู้อื่นไม่ใช่ภรรยา คือไม่ใช่บุคคลที่ไม่ใช่ภรรยาของคนอีกต่อไป มันกำลังหมายความว่าข่มขืนหรืออนาจารเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนแล้วแต่อย่างที่ท่านทนายพูดแล้วก็นั่นท่านณัฐวุฒิพูดนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ข่มขืนมันนิยามของมันนะคะมันกำลังใช้ แนวความคิดของความเป็น binary เนี่ยมากำหนดนิยามของคำว่าข่มขืนหรือไม่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วผู้หญิงผู้หญิงเวลาข่มขืนกันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีการล่วงล้ำมันก็ถือเป็นการข่มขืนระหว่างกันแล้วแล้วควรที่จะต้องเป็นความผิดทางอาญานะคะไม่ใช่มากำหนดเพียงแค่ว่าเอาไม้เอาดิลโดหรือเอาอะไรมายัดใส่ อวัยวะเพศหญิงเนี่ยเราจะเป็นเพียงแค่อนาจารเท่านั้นถึงแม้โทษจะเท่ากันนะคะแต่ยังมีข้อแตกต่างอย่างอื่นที่ส่งผลถึงเรื่องผลทางกฎหมายที่ทำให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยได้รับโทษหรือว่ามีโอกาสได้รับโทษต่างกันนะคะ แล้วกรณีของดิฉันเนี่ยค่ะที่จะพูดก็คือว่า ในอดีตนะคะมีคำพิพากษาฎีกานะคะ
ขอโทษนะครับ ขอโทษค่ะ
ค่ะ
โทษค่ะเชิญต่อเลยค่ะ
ค่ะแล้ว ในอดีตเนี่ยมันมีคำพิพากษาฎีกาซึ่งเกิดขึ้นมาประมาณ 50-60 ปีแล้วล่ะค่ะที่เป็นการการันตีเป็นมาตรฐานเลยนะคะว่า อวัยวะเพศของผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยค่ะ เวลาถูกอวัยวะเพศชายค่ะที่ ล่วงล้ำเข้ามาหรือว่ากระทำชำเรากับเราเนี่ยค่ะแม้ว่าเราจะทำการเปลี่ยนเพศคือมีอวัยวะเพศเป็นหญิงแล้วนะคะต่อให้จะตั้งครรภ์ไม่ได้เนี่ยแต่มันก็เป็นช่องคลอดที่จะสามารถสำเร็จความใคร่ทำให้บุคคลที่กระทำความผิดเนี่ยสามารถที่จะมีความสุขได้เหมือนกันนะคะแล้วกรณีนี้ค่ะในอดีตก็คือว่ามีผู้หญิงข้ามเพศท่านนี้ที่มีอวัยวะเพศหญิง แล้วเนี่ยถูกผู้ชายค่ะข่มขืน แล้วเขาก็ฟ้องเสร็จศาลชั้นต้นก็ บอกว่าไม่เป็นความผิดฐานข่มขืนนะคะเพราะว่าอวัยวะเพศนะคะตามประมวลกฎหมายอาญาตอนนั้นเนี่ย มันศาลบอกว่ามันไม่ได้รวมถึงอวัยวะเพศที่แบบแปลงมาที่เปลี่ยนมา แล้วสุดท้าย เหยื่อ survivor คนนี้ค่ะก็ได้ยื่นฎีกาไปสุดท้ายศาลฎีกาก็ยืนตามศาลชั้นต้นนะคะว่า อวัยวะเพศที่แปลงมาของผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยถึงแม้ จะถูกล่วงล้ำได้ถูกสำเร็จความใคร่จากผู้ชายได้ก็ตามแต่มันไม่ถือเป็นความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราแต่ผิดเพียงอนาจารเท่านั้นซึ่งตอนนั้นมันร้ายหนักกว่าตอนนี้นะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันความผิดฐานกระทำอนาจารนะคะโทษไม่หนักเท่าข่มขืนนะ ตอนนั้นถือว่าเป็นความอยุติธรรมอย่างร้ายแรงที่เกิดขึ้นกับชาว LGBT นะคะ ว่าผู้หญิงข้ามเพศอย่างเราเนี่ยโดยเฉพาะคนที่แปลงมาแล้วเนี่ยค่ะเวลาถูกข่มขืนเนี่ยไม่เรียกว่าข่มขืนนะคะไม่ได้ผู้กระทำความผิดไม่ได้รับผิดฐานข่มขืน เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าบรรทัดฐานศาลฎีกาตอนนั้นน่ะซึ่งยังไม่มีบรรทัดฐานในระเบียบนะคะตอนนี้ยังถ้าศาลไทยปัจจุบันยังยึดตามแนวเดิมอยู่ อาจจะถือว่าได้นะคะว่าปัจจุบันข่มขืนผู้หญิงข้ามเพศที่แปลงมา ก็ไม่เป็นข่มขืน เพราะเขาไม่ถือว่าอวัยวะเพศเราอ่ะเป็นอวัยวะเพศตามมาตรา1อนุ18แล้วก็จะเข้าเป็นกระทำอนาจารแล้วถามสิพอเป็นกระทำอนาจารจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าเขายึดตามมาตรฐานเดิมของศาลฎีกาที่บอกว่าอวัยวะเพศต้องเป็นโยนิแต่กำเนิดแล้วอย่างเงี้ยล่ะมันจะเข้าอนาจารขั้นโทษเท่าเทียมกับข่มขืนไหมน่าจะไม่ด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่ใช่อวัยวะเพศไงเพราะว่าศาลฎีกาเคยวางไว้แล้วว่ามันเป็นเพียงแผลเป็น
เนี่ยจริงๆเรื่องเนี้ยเคยอภิปรายนะ
ใช่ อืม
โอ้ยทัวร์ลงประเทศเปิดอะคือแบบว่าตอนนั้นก็คือเราอภิปรายแบบว่าเอ๊ะทำไมการพิจารณาเกี่ยวตรงนั้นน่ะรายงานน่ะท่านก็พูดเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
โอ้ my god คือแบบว่าทุกทางนู้นก็ตอบว่ามารวมถึงแล้วค่ะไม่รู้จะรวมถึงได้ยังไง
การวางมาตรฐานของผู้พิพากษาในอดีตนะคะซึ่งดิฉันก็คิดว่าถ้ามีคดีแบบนี้ขึ้นมาอีกอะค่ะศาลฎีกาในปัจจุบันก็น่าจะมีว่าอวัยวะเพศของผู้หญิงข้ามเพศที่เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยควรจะต้องถือว่าเป็นอวัยวะเพศตามธรรมชาติแล้วแหละตามเทคโนโลยีการแพทย์ที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันก็เป็นการส่งเสริมหรือไม่คะให้ผู้ชายก็ไปเลือกผู้หญิงข้ามเพศสวยๆที่แปลงแล้วเนี่ยก็ไปข่มขืนดีกว่าเพราะอย่างน้อยก็เป็นเพียงอนาจารอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าผู้พิพากษาปัจจุบันมีทัศนคติเรื่องเพศที่กว้างขึ้นนะคะแล้วก็มีความเป็นกลางแล้วก็อาจจะศึกษากฎหมายระหว่างประเทศมากขึ้นก็คิดว่าน่าจะเปลี่ยนบรรทัดฐานแนวฎีกาเดิมได้แล้วก็จะสร้างความยุติธรรมให้กับtransgender ในปัจจุบันได้อย่างเงี้ยค่ะทีนี้เดี๋ยวจะมีรอบต่อไปไหม
มีค่ะมีค่ะยังไม่ได้รอบเดียว
ค่ะ เพราะว่าจริงๆความผิดเกี่ยวกับเพศอ่ะกฎหมายไทยหลายกฎหมายไทยยังไม่ได้รับรองในลักษณะหลายลักษณะเลยค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็ความผิดเกี่ยวกับเพศที่ได้รับการรับรองก็มีเพียงแต่การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศเท่านั้นแต่อย่างที่คุณณัฐวุฒิพูดนะคะคุกคามทางเพศดูหมิ่นศักดิ์ศรีเหยียดหยามทางเพศต่างๆความรุนแรงทางเพศในลักษณะอื่นนะคะยังไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายอาญาทำให้เวลาผู้กระทำความผิดกระทำความผิดเหล่านี้ค่ะคุกคามทางเพศสะกดรอยตามใช้อำนาจเหนือในลักษณะการวาจาข้อความส่งรูปใช้ทำท่าลามกเฮ้ยน้องสาวไปไหนพี่ไปส่งไหมอวัยวะเพศที่เธอแปลงมามันใช้การได้หรือเปล่าผมขอลองได้ไหมอย่างเงี้ยถามว่าในประมวลกฎหมายอาญาปัจจุบันจะใช้มาตราไหนไปเอาผิดเขาอะทั้งที่ตอนนี้ประเทศฮังการีประเทศกรีซประเทศนอร์เวย์โคลัมเบียต่างๆเขาก็ได้มีกฎหมายเกี่ยวกับด้านนี้ค่ะที่จะเอาผิดเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศเข้าไปไว้เป็นส่วนหนึ่งในพรบการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศแล้วแต่ของไทยไม่พบค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆเรื่อง
คุ้มครองแต่จะบอกว่า อะไรนะความผิด ฐานคุกคามทางเพศนะคะที่ตอนนี้ยังอยู่ในลหุโทษอ่ะจริงๆสามารถที่จะไปใช้คุ้มครองกรณีที่มีการพูดวาจาในลักษณะของการดูถูกเหยียดหยามแล้วก็ทำให้เดือดร้อนรำคาญรู้สึกอับอายได้แต่มันยังเป็นลหุโทษซึ่งโทษน้อยมากนี่คือเป็นเหตุที่ทำไมก้าวไกลพยายามที่จะลากมันไปอยู่ในความผิดเกี่ยวกับเพศซึ่งโทษจะหนักกว่าแล้วก็จะใช้การ อะไรนะการใช้ดุลพินิจปรับไม่ได้ถ้าเป็นลหุโทษนะคะมันจะเป็นการที่ใช้ลดโทษโดยการปรับโดยเจ้าหน้าที่ได้แต่ถ้าเป็นความผิดเกี่ยวกับเพศที่กำลังจะย้ายมามันจะเป็นความผิดที่ปรับไม่ได้คือต้องขึ้นศาลต้องฟ้องอย่างเดียวแล้วก็กรณีนี้คือกรณีที่คุณถูกคุกคามโดยวาจารู้สึกว่า ใครก็ตามค่ะที่มาพูดแล้วไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะถ้าสมมติเหยื่อคนที่ถูกกระทำเป็นเพศไหนก็ตามแล้วรู้สึกว่าผู้กระทำมาพูดแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอับอายรู้สึกรำคาญรู้สึกอึดอัดทางเพศเป็นการล่วงละเมิดศักดิ์ศรีเราทางเพศไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเนี่ยเราสามารถพึ่งมาตรานี้ได้แต่มันจะมีกรณีหนึ่งที่ยังไม่มีกฎหมายรับรองก็คือเหมือนที่คุณพูดคือ hate speech hate speech เนี่ยคือการใช้คำพูดเพื่อสร้างความเกลียดชังโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยุยงให้เกิดความรุนแรงทางเพศอันนี้ค่ะ ประเทศไทยเรายังไม่มีมันจะมีกรณีของเคสหนึ่งค่ะที่เป็น Facebook ซึ่งดังมากมีคนแชร์เยอะมากเกี่ยวกับเป็นกรณีของ มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักกฎหมายด้วยนะคะโพสต์ลงแล้วบอกว่าเดี๋ยวนี้การที่จะคบหาผู้หญิงสักคนหรือว่าจะหลับนอนกับใครเนี่ย <laughs> จะต้องดูบัตรประชาชนด้วยนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเป็นยอดชายจริงๆคำนี้ไม่เข้าข่ายคุกคามทางเพศและกฎหมายไทยยังเอาผิดไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าข้อความแบบนี้ค่ะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศฮังการีหรือประเทศกรีซที่ดิฉันบอกไปซึ่งเขาจะมีกฎหมายเกี่ยวกับกำหนดฐานความผิดทางอาญาเรื่องการใช้คำพูดเพื่อยุยงส่งเสริมและปลุกปั่นให้เกียรติความให้เกิดความเกลียดชังทางเพศอัตลักษณ์ทางเพศและวิถีทางเพศเขาบัญญัติอย่างนี้เลยนะคะ บุคคลนี้ก็คือมีความผิดและมีโทษทางอาญา ซึ่งกรณีนี้ก็คือ ถ้าอยากให้มีเราต้องช่วยกันผลักดันกฎหมายเรื่องการใช้ hate speech กับทางเพศ
เราได้ประเด็นอีกอันหนึ่งแล้ว
ใช่เพราะว่าคุกคามทางเพศอะค่ะมันยังมีความหมายไม่ครอบคลุมเกี่ยวกับการตีตราบาปที่คุณมิสเขาพูดถึง
อืม
คุณมิสพูดถึงนอกจากการคุกคามมันคือการตีตราบาปเราว่าเราเป็นตุ๊ดไม่ประสบความสำเร็จหรอกเราเป็นตุ๊ดจะต้องไป เต้นกินรำกินเราเป็นตุ๊ดจะต้องแบบไปคุกคามผู้ชายอย่างเดียวผู้ชายไม่มีทางจะรักคุณแบบ
ต้องชอบให้ผู้ชายคุกคามสิอะไรแบบนี้หมายถึงว่าชอบให้เข้าใจ
ไม่ ใช่ใช่ใช่ ส่วนในกรณีสุดท้ายเป็นของกรณีของ cis men ก็คือผู้ชายต้องขออนุญาตพูดผู้ชายแท้ผู้ชายแท้ตรงนี้จะถามว่ามีกรณีไหนที่กฎหมายไม่คุ้มครองคุณหรือว่าคุณอ่านกฎหมายครบหรือยังเพราะว่าตอนนี้ชายจริงหญิงแท้ค่ะ ชายจริงหญิงแท้ที่ไม่ใช่บุคคลหลากหลายทางเพศนะคะได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายเต็มที่อยู่แล้วเพียงแค่คุณต้องไปอ่านแล้วดูนะคะว่าถ้ามีผู้หญิงหรือมีสาวประเภทสองหรือมีใครก็ตามมาคุกคามคุณหรือแม้กระทั่งผู้ชายด้วยกันมาคุกคามคุณคุณบอกสิว่าคุณใช้มาตราไหนไม่ได้เดี๋ยวฉันจะแถลงดูว่ามันใช้ไม่ได้จริงไหมเพราะว่าตอนนี้ค่ะกฎหมายอาญาไทยอ่ะมันคุ้มหญิงจริงชายแท้อยู่แล้วแต่ที่น้องเขากำลังพูดถึงคือมันไม่คุ้มครองเพศหลากหลายทางเพศเท่านั้นเองขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบ